ไปดูวิธีทําหมูกรอบกันเลยจ้งาง่ายง่ายง่ายมากเลยหมูจะหมูหมูกรอบหมูกรอบอันนี้น้องเงซื้อมาหมูกรอบนี่คืออ่าซื้อแบบที่เขาบังตารางแล้วนะแล้วก็น้องเกงก็มาใส่พริกไทยประิญว่าขี้เกียจโคลกเพราะว่าซื้อมาเขาหมักแล้วก็ใส่พริกไทยแล้วก็อ่าอ่าเกลือ เกรือเม็ดใหญ่เกลือเม็ดใหญ่อย่างนี้หมักไปแล้วคือหนึงในตู้เย็นเติมน้ำนะคะเติมน้ำให้ทั่วหมูเลย ใส่กะะมังเดิมแล้วอันนี้น่าจะเข้าเตาอบได้ก็ปิดฟอยเลยปิดฟอยเลยจ้าเอาฟอยเดิมที่เราปิดไว้นั่นแหละลจ้ามาเอาก็ยัดเข้าเตา,เตากัน โอยอะเรียบร้อยสามร้อยองศามาดูกันตั้งไว้หนึ่งชั่วโมงนะคะหลังจากที่อบได้ประมาณชั่วโมงครึ่งนะจ๊ะก็ยกหมูออกมาวางใส่ตะแกรง แล้วก็ยัดเข้าไปในเตาอบเหมือนเดิมที่อุณหภมูมิ200ถึง220องศาก็เหมือนเดิมจ้ะเอาฟอยออกแล้วแล้วก็เอาหนังส่วนด้านหนังหมูขึ้นเหมือนเดิมจ้ะและในการอบครั้งนี้ก็จะใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งชั่วโมงนึงถึงชั่วโมงครึ่งนะคะแล้วก็มาเปิดดูอีกทีแล้วก็เคาะดูตรงหนัง

หันมือหันต้องคุณปู่เลยคุปู่มือหั่นเดกเชเดี๋ยวเชนฮะเคาะดูคุณปู่เคาะดูแล้วจาจีอ้อสูงกว่เสยีบมทานมินไหมทานมินมินสวัสดี Oh. Oh, wow, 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 wow. Ja, så er det der. Ja. Vi ja, har jo klasse. Ja. Sånn. der? มันเป็นบิ้เล็กๆสดๆ่ๆเลยรุนมากโอ้ดล้อือืเสียงแบบ mm, ทั้งกรอบแล้วก็นุ่ม

เช็คนะเช็คนะความกรอบโอ้โหอัน so. นี้ยิ่งอื้มส้มกินยังไงกินยังไงกินริบบ้าของประเทศเราไปกินยังไงอย่าอธานนะ một một phút bảy. Ừ, xài lại bao nhiêu măng? Côn bùi, ăn, ăn cho. ăn như thế Xài ăn Xài măng. Xài lại Skal ikke, er ikke du med på filmen? Ja, får du, du, kanskje det kommer Som Nei Hva er det het? At det kommer falskt om kontoen til deg? Når du er med i det, og sjønt, så får mm. de jo litt av det Det blir spilt. Ja. Ja.

ไหนแม่ดูเอาเม่อเอาเมื่อก่อนาไม่ใส่ซอสแล้วลูกือ่อร่อยจนสาัิคอเลยอร่อยไหมออร่อยไหมบาสฟานอร่อยอร่อยไหมคุณย่าวัสมุนคุณย่า อร่อยเปกอร่อยช่วยรลานช่วยลูกสะพ้ายทมาหากินกินดูเอซึ่งใส่ซอสลงไปลูกให้แม่ช่วยไหมไหนสือ first Vi ja, er Det var 20 000 for Eivik. Uten mat da. det er leilighet. Enda bra vi er tre. Så blir det. 20 000 for tre? 60 000? Var... Kan jeg si det? Kan jeg sette i skål her? Så får jeg penger inn i skåla. คุณปู่อันนี้คือหิ่งพระของบ้านน้องเง่งนะแล้วน้องเง่งจะมีะบาตรคือน้องเงจะตักบาตรก็คืออาจารย์เลนนี่บอกแต่ว่าน้องเง่งทําตั้งนานแล้วแหละหน้องเง่งจะอันนี้ใส่แล้วน้องเงี้ก็จะ,ะใส่บาตรตักบาตรแบบด้วยเงินแล้วก็เอาเงินนั้นไปทําบุญสร้างวัดอะไรเงี้ยทุกวันพระหรือว่าทุกที่ที่น้องเงีงยจำได้ไม่ได้เยอะหรอกแล้วคุณปู่บอกว่าไงเมื่อกี้คุณปู่แกบอกว่างั้นเดี๋ยวฉันจะเอาถ้วยมาวางละ แล้วเธอใส่ให้ฉันเอาเงินใส่ให้ฉันนะ oh. <laughs> น,นี่อันนี้ลูกพี่สาวสองคนสูงมากเลยพ่อพ่อเขาสูงตั้ง 100, ะะร้ 196, อยเท่าไหร่ร้อยเก้าสิบหกเหรอคุณเรานิจิแซ็กพ่อเขาสูงร้อยเก้าสิบหกเกือบสองเมตรเอาไปนั่งนี่ไปนั่งนี่หลานสาวมาหาบอกให้มาหาแล้วก็เดี๋ยวตัดผมให้พีพีอ่ะอันนี้อันนี้มาริน <c oughs> พีเปี้ย ปอเพียชิลเล่นปอกเพียนั่งลงนัดที่เพียมาตัดผมวันนี้จะเอาขนาดไหนนะเอาสั้นขนาดไหนสั้นขนาดไหนออสั้นขนาดนี้เหรอเดี๋ยวจะตัดให้ทรงกินต่ละเต้าอยเต้าง่อย อ่าโอเคนั่งลงนั่งลงเสร็จแล้วเสร็จแล้วหลานสายหลานสาวคนสวยพี่เพียหลายคนอยากเห็นหน้าเต็มเต็มนี่เลยสวยไหมคอมเมนต์มาหน่อยนะคะห้านสาวบ,บอกว่าสั้นเกินสั้นไหม สั้นไหมสั้นไหมให้ทุกคนคอมเมนต์มาว่าสั้นแล้วสวยไหมเขาสวยไหมโอเคเห็นไหมเห็มสวยมากเลยไม่สั้นรออสวยเห็นไหมนี่อ่าไม่สั้นเลยไม่สั้นเลยไปตัดผมให้หลานสาวเสร็จละโอเค เหลือแค่นี้แหละหมูกรอบจะเก็บบานต่อละนี่นะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่คลิกหน้านะจ๊ะอย่าลืมนะคะกดไลค์กด s ับตะไคร้กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้น้องเ้งด้วยนะทําคลิปต่อๆไปนี่เลยลากันด้วยหมูกรอบกรอบๆเหลือแค่นี้จ้ะเต็มจาจนจานเบลิ่มเลยเหลือแค่นี้